Welcome to Best Friend
Best Food
<laughs> สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนพิมพ์กับเพื่อนอ้อมนะคะ จะพาเพื่อนๆมากินร้าน Major Mitchell จ้า ร้านตั้งอยู่ใกล้สถานี Glenhuntly Station นะคะ ใช้เวลาเดินทางจาก Glenhuntly Station เดินมาที่ร้าน Major Mitchell แค่ สี่ นาทีเองจ้า นอกจากร้านนี้จะตกแต่งแนวสีชมพู สีขาวดูตะมุตะมิน่ารัก เหมาะกับการถ่ายรูปทำคอนเทนต์แล้วนะคะ ร้านคาเฟ่นี้ยังเป็น Pet Friendly ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีสุนัขหรือว่ามีน้องแมว มีน้องหมาประมาณนี้ค่ะ เราสามารถพาน้องๆมาแบบว่าคาเฟ่นั่งกินด้านนอกได้เลยจ้า ส่วนบรรยากาศด้านในนะคะ ก็สวยงามน่ารักมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ โอเคจ้ะเพื่อนๆ เมนู drink ที่เพื่อนพิมพ์สั่งสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็น rose latte ค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีดอกกุหลาบโปรยอยู่ด้านบนค่ะ รสชาติก็คือมีกลิ่นหอมๆ เบาๆของกุหลาบนะคะ แล้วก็มีรสกาแฟเข้ากันมากๆเลยจ้าเมนูเครื่องดื่มถัดไปนะคะ ที่เราสั่งในวันนี้ ก็จะเป็น hot chocolate ค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้นะคะ ตีนมได้เนียน smooth แล้วก็ soft รสชาติของ hot chocolate ไม่หวานมากจนเกินไป อร่อยมากๆเลยจ้า หลังจากที่เราดื่มเครื่องดื่มเสร็จแล้ว เราก็ไปกินอาหารกันต่อเลยจ้าวันนี้เพื่อนพิมพ์นะคะ สั่งเป็นราเมง chicken หูหน้าตาน่ากินมากๆเลยเนาะพี่อ้ำเนาะคือแบบเนี่ย presentation แบบสวยมาก เดี๋ยวกินให้ดูนะจ๊ะ วันนี้ดูตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันดูแบบ มันดูน่ากินน่ะ นี่เนี่ยจะแต่งแต่งขนตามานะคะ แต่ว่าเราจะกินปกติ เพราะเราเป็นคนอ้วนอืมอร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าน้ำเบสอาจจะเค็มนิดนึง อันนี้ความเห็นส่วนตัว แต่ presentation ดี เครื่องแน่น ไข่ก็ได้สองอัน อร่อยมากจ้า
เมนูวันนี้เป็น Chili Scramble with and bacon
ว้าว
โอ้ presentation ดูโอเค น่ากินดี อ่ะ ลองชิมดูอืมอืม อุ้ยซอส
ดูน่ากินมากเลยพี่อ้ำ
อืม อืม
เป็นไงบ้างคะ อืม
อืม อืมซอสดีมากเลยอ่ะ
จริงเหรออีซอสเขียวๆใช่ไหม
อืม อืม
พี่อ้ำคิดว่ามันมามันมันคืออะไรคะ
มีน้ำมันงา
มีน้ำมันงาใช่ไหม
อืม
อืม
อืม ดี
ปังเวอร์ผ่านเนาะพี่เนาะ
ขนมปังเหนียวแล้วก็ดี
ปังเวอร์
ตามสไตล์
โอเคจ้ะเพื่อนๆ เรามากินของหวานตบท้ายวันนี้กันเลย ของหวานนะคะจะถูกตั้งอยู่หน้าร้านเลยจ้ะ เราเปิดประตูเข้าไปก็จะเห็นของหวานเลย น่ากินมากๆเลยจ้า โอเค เรามากินขนมต่อกันนะจ๊ะ อันนี้คือเมนู Rose Water Meringue นะคะ น่ากินมากๆเลย มีทองเปลวติดอยู่ด้วย คือกินปุ๊บ ได้บุญปั๊บ <laughs> ไม่ใช่ ขอโทษนะเป็นคริสเตียน ขออภัยจริงๆ ต่อไปค่ะ เป็น almond orange cake อ่า อันนี้คืออะไรคะ almond orange cake เรามากินกันจ้า โอเคจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามารีวิวอาหารกันเลย โอเค เพื่อนพิมพ์นะคะ จะให้พี่อ้ำเป็นคนรีวิวอาหาร วันนี้เรามีแขกรับเชิญ พี่อ้ำเป็นเพื่อนของเพื่อนพิมพ์ เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว เป็นพี่ชายที่รักมากเลย พี่อ้ำค่ะ รีวิวเลย
เอาอันไหนก่อน
เอาอาหารก่อน
อันไหนของน้อง เอาของน้องหรือของพี่ก่อน
เอาพี่ อะไร scramble นะ
อืม chili scrambled egg with เอ่อเบคอน ก็โอเค ซอสดี อร่อย
เนาะ
มีรสชาติแบบมีงา มีความเผ็ดๆ แตะปลาย เป็น Asian เบาๆ
เนาะ
โดยรวมดี ดีแบบไม่น่าเชื่อ
เออ ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
จริง
ส่วนราเมง ของน้องคืออะไร
ตอนนี้คือหนาวไม่น่าเชื่อ
<chuckles> ของน้องคืออะไรของน้องคืออะไร
<laughs> หนาวชิบหาย ก็คือ เพื่อนพี่มาสั่งเป็นราเมงไก่นะคะ คือ decoration สวยมาก อันนี้พูดตรง
เครื่องแน่นเครื่องแน่นมาก
เครื่องแน่น อาหารเยอะ
รสชาติถามว่าดีไหม
รสชาติหรอ อันนี้เราคุยตรงๆนะ คือทุกคนชอบกินเค็มหน่อยอาจจะชอบ แต่ว่าเพื่อนพิมพ์อะชอบที่มันเป็นซุปแบบมิโซะซุปอะไรเงี้ย
อืม
เออ ก็คืออันเนี้ยเกียว
แต่นี้ออกออกติดเค็มไปนิดนึงแต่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 ถามว่ารสชาติดีไหมดี
เอาจะเค็มไปนิดนึง ดี เครื่องแน่นน่ะ ก็คือสมราคา คือที่กินอ่ะ ราคาอยู่ ยี่สิบหกจุดห้า ดอลใช่ปะสำหรับราเมงนะ คิดว่าราคาก็ไม่ได้ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงเวอร์จนเกินไปแต่ว่า
ไม่แรงไม่แรงขนาดนั้น
เออไม่ได้แรงขนาดนั้น เพราะว่าอาหารมันเยอะไง
อืม
เออ ก็ถามว่าภาพรวมเป็นยังไง decoration สวยค่ะ อ่ะ แบบ base ซุปของมันเค็มนิดนึง แต่ว่ารสชาติภาพรวมก็คืออร่อยดี
อืม อืมส่วนของหวานมีอะไรนะของน้อง
อืม อ่ะพี่พูดเลยจำชื่อไม่ได้
อ๋อเป็นเอ่อ rose water meringue แล้วก็อืม
เออ อัลมอนด์
almond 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 เอ่อ almond orange cake
อ่ะ
ทั้งสองอันตอนแรกเห็นมอเรงก็คือเตะตามาก
สวย
เออ อันนี้เอาอันนี้เลย
น่ารัก
แล้วก็เค้กตอนแรกก็ไม่ตอนแรกก็จะไม่เอาอันนี้ พอเขาพูดชื่อปุ๊บเออเอาเลย
เอาเออ
กิน กิน
เออ กิน แต่คือเราชอบโมแลกเพราะมันอะไรนะเอาพูดเอาพูดตรงนะ
มันสวย
เห็นปุ๊บตอแหลใช่เลย
อืม
มันเหมาะกับพิมพ์ใจมากเลย
อืม
เออ
เออ แล้วพอกิน ตอนแรกกินตกใจเหม็นคาวนิดนึง มันเป็นคือไข่ขาวเนอะ
เออ เหม็นคาวนิดนึงอยู่
แต่พอพอทำทำลายล้างเสร็จแล้วปุ๊บ เฮ้ย อร่อย
เออ เราต้องกินกับ
ต้องกินที่มันมีไส้ข้างในเพราะมันเป็นเอ่อ
เออ
rose water คือพอมันผสมกันแล้ว แล้วก็มี white choc ด้วย ก็คือ อืม โอเคดี
อร่อยอืม
ดีดี
แต่ต้องกินด้วยกันทั้งหมด
ต้องกินจนให้หมดนะ เพราะไม่งั้นอย่างเดียวมันจะเหม็นคาว
อืมอย่าไปกินแยกๆเนาะ
ส่วนอืมส่วนเค้กเอ่อ
อืม นะ
almond almond orange
อร่อย
คือตอนแรกคิดว่ามันน่าจะแฉะๆแล้วหวานเจี๊ยบ เฮ้ย ตกใจคือรสชาติดี
ดี
อืม ดีดีแบบดีจริง
ดี ไม่หวานมากจนเกินไป ซึ่งเราสองคนชอบแบบไม่หวานมาก
อืม แล้วก็ orange ก็คือไม่ได้ขม ปกติ orange บางอันมันจะขม
ขมเออใช่
แต่อันนี้คือมันไม่ขม มันโอเค
ดี ภาพรวมวันนี้อาหารร้านคือสวย
ดี
น่ารัก ตะมุตะมิ เหมาะกับการถ่ายรูปคอนเทนต์มากๆอันนี้พูดตรงๆ อาหารก็คือภาพรวมดีเนาะพี่อ้ำเนาะ
อาหารดี ให้ผ่าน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 
ใช่ผ่านคือมากินไม่ได้ผ่านไปเลยเนาะ
เครื่องดื่ม เครื่องดื่มคือดี
<laughs>
hot chocolate คือแบบตกใจมากกินมาหลายที่คืออันนี้คือแบบ
เออเออ อันนี้ต้องพูด
ต้องพูดว่า hot chocolate คือดี เพราะว่ามันไม่ได้หวานเจี๊ยบ คือมัน
อืม
รสชาติดี แล้วก็เขาตีนมดี
ดี
อืม
ได้ ก็คือว่าแบบรสชาติดีเนาะพี่อ้ำเนาะคือสรุปแล้ววันนี้ก็คือร้านแบบ
ดีมาก
ดีที่เราดูสั่นไปสั่นมาไม่ได้เลยนะหนาว
อืม ข้างนอกหนาว
วันนี้ <laughs> หนาวจริง
อยู่ดีก็หนาวซะงั้น
ใช่ แต่เราต้องออกมารีวิวข้างนอกเพราะข้างในคนเยอะเสียงมันดัง
คนเริ่มเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเค
ไปแล้วนะ best friend
เป็นฟูดบาย
bye
โอเคจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ เพื่อนพิมพ์กับเพื่อนอ้อม ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยจ้า